ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันที่บันทึกวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นการบันทึกเพื่อหนังสือเล่มที่ห้าหน้าที่ตอนที่สอง วันนี้ก็มาคุยกันถึงโพรงแผ่นดินในประเทศไทย ว่าประเทศไทยเรามีโพรงแผ่นดินไหม เจ๊กเขามีแล้ว ใกล้ไทยเหลือเกิน ในเมื่อเจ๊กมีทางมีตาใกล้ไทยไทยก็คงจะมีด้วย ก็รวมความว่าก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิด แล้วก็มานั่งดู มานั่งดูลองร่องแผ่นดินแห่งประเทศไทยว่ามีตรงไหนบ้าง แต่ว่าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัท ในตอนที่แล้วไปพูดยืนยันว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีมี พระท่านมาท้วงว่าไม่ควรจะยืนยัน เพราะการยืนยันว่ามีที่ไหนใหญ่หรือเล็กเท่าไหร่เป็นหน้าที่ของนักธรณีวิทยา ไม่ใช่หน้าที่ของนิทานจะพึงรับจะพึงบรรยายจะพึงรับรอง ก็เป็นอันว่า ในที่นี้ก็ไม่ยืนยัน เป็นแต่เพียงบอกว่าสายแผ่นดินที่เป็นร่องใหญ่ ที่จะมีอันตรายกับคนไทยระยะสั้นๆมีไหม ครั้นมันดูไปก็ปรากฏว่ามันไม่มี แต่ว่าทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าไปทำอะไรเป็นพิเศษเข้าอย่างนี้ไม่ทราบเหมือนกันเอาแต่เพียงว่าพื้นพิภพจริงๆที่มันจะพังลงมา ถ้ามันพังไปทำให้คนตาย มันอยู่ตามธรรมดาของมันก็ดี เรียกแค่ไปปลูกไปปลูกบ้านล้านบ้านเรือนบ้านเรือนโรงแล้วตึก ตึกที่อยู่ อาคารใหญ่ๆก็ดี อย่างนี้แผ่นดินผืนนั้นตอนนั้น ก็ยังสามารถต้านทานน้ำหนักได้อีกนานมาก ถ้าจะถามพระจะบอกว่า แผ่นดินส่วนนั้น ที่เป็นโพรงใหญ่ ที่กำลังต้านทานน้ำหนักน้ำหนักในการสร้างเมืองใหญ่ๆเหนือโพรงขึ้นมา อีกสักกี่ปีจึงจะสลายตัว พระท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าไม่ควรบอก นึกว่าจะบอกไปก็ไม่มีผล เพราะว่าการถล่มของแผ่นดินเพราะความน้ำหนักของตึก และอาคารใหญ่ๆอีกกี่ล้านปีก็ยังไม่ถล่ม ในเมื่ออีกตั้งหลายล้านปีไม่ถล่มก็ไม่ควรพูด ทีนี้มามาว่ากันเรื่องสาย ว่ากันเรื่องสายทางที่มันเดิน มันเข้าทางไหนบ้าง พอบอกเข้าทางไหนบ้างท่านก็ค้านอีก แต่ว่าไม่ควรจะบอกจุดที่แน่นอน ให้เป็นเรื่องของนักธรณีวิทยาก็แล้วกัน ท่านบอกแต่เพียงบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สายใหญ่ที่ผ่านประเทศไทย ใหญ่ๆเป็นสายที่น่ากลัวจริงๆมีอยู่สามสาย แต่ความกว้างของแต่ละสายที่กว้างสูงสุด ไม่โตนัก ไม่เกินระยะความกว้างไม่เกินสามกิโลเมตร แต่ละสายและสายที่ใหญ่ที่สุดความกว้างไม่เกินสามกิโลเมตร แต่ได้ว่าบางตอนก็แคบกว่านั้นบางตอนก็ถึงสามกิโลเมตร ลดหลั่นกันตามลำดับ นั่นก็สายแยก สายแยกนี่มาก ถ้าบอกว่าจะบอกจำนวนเลยมันเป็นสายเล็กๆ จุดที่ตั้งของบ้านเมือง ที่คล่อมสายใหญ่มีไหม ท่านบอกว่าเป็นเมืองใหญ่ๆจริงๆไม่ใช่กรุงเทพ มีอยู่สามเมือง ทั้งนี้ก็หมายความว่ายังไม่ต้องกลัว ชีวิตของคนไทยที่ยังเป็นไทย หรือยังมีประเทศเป็นไทยยังไม่ต้องกลัวว่า แผ่นดินจะถล่ม เพราะความรักน้ำหนักไม่ไหวของตึกบ้านตึกเรือนโรง แต่ว่าเวลานี้เขาทะเลาะกันเรื่องน้ำ แต่เรื่องน้ำนี่ไม่ขอยืนยันเพราะมันหนักมาก และท่านก็บอกว่าอย่าไปพูดเลย จะเป็นเหตุให้เขาทะเลาะกัน ก็เป็นหน้าที่ของนักธรณีวิทยาไม่ใช่หน้าที่ของเรา ก็รวมความว่าหน้าที่จริงๆในการพูด ก็คือขอพูดว่าในประเทศไทยเรา มีผืนแผ่นดินข้างในมีโพรงแผ่นดินใหญ่ๆอยู่สามสามสาย และก็ไม่ใช่เป็นสายที่น่ากลัวนัก ยังมีความลึกสูงแต่บางส่วนก็ลึกต่ำนิดหน่อย คำว่าลึกบางบางหน่อยๆก็หมายความว่าหนามาก ที่ว่ามันบางหน่อยๆก็สามารถจะเจาะเอาความร้อนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ ความจริงก็ไม่เท่านี้นะ ไม่เห็นมีอะไรมาก ถ้าพูดไปก็จะมีแต่การเลอะเทอะ รวมความว่าบรรดาพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ก็มีความมั่นใจในความดีของตัวเอง ที่เราถูกน้ำท่วม น้ำท่วมคราวนี้หนักหนามากท่วมทั้งภาคกลางทั้งภาคใต้ ภาคกลางที่ถูกก็เสียหายไม่น้อย แต่ว่าที่เกลไทยธานีดูว่าเขาจะประกาศว่ามีคนตายสองคน คนตายเพราะกระแสน้ำไหล เอาลูกไปส่งเอาเมียไปส่งตัวเองถูกน้ำไหลหายไปกับน้ำมันก็มีความรุนแรงไม่น้อย แต่ว่าเอิญมีที่ขยายไปมาก แล้วก็บ้านเมืองต่างๆอยู่ไกลจากส่วนใหญ่ก็อยู่ไกลจากสายต้นสายน้ำท่านที่มีอันตรายก็แค่ต้นสายน้ำปลายสายน้ำไม่มีอันตราย ก็จะมีบ้างแต่ความเสียหายไม่มากนัก สำหรับพี่น้องภาคใต้ และบรรดาแต่พุทธบริษัทญาติโยมคนไทยด้วยกันภาคใต้หนักหน่อย นี่ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียน ต่อไปก็ต้องมีการเตรียมพร้อม พร้อมเพื่อรับสถานการณ์ แต่ความจริงอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดทางวิทยุเขาพูดกันนะ ก็ว่านายกท่านพูดแต่บอกเรือยางหรือเรือท้องแบนควรจะหาประจำจังหวัดไว้ จังหวัดละหลายหลายลำจำจำนวนไม่ได้ เวลาเกิดเรื่องขึ้นจะได้ไม่ต้องไปเขายืมที่โน่นเขายืมที่นี่มันไกลกว่าจะทัน เพื่อได้มาก็ไม่ทันเหตุการณ์ฉุกเฉิน ท่านคิดอย่างนี้เขาท่านดีแล้วก็มีใครบ้างไหม ที่เตรียมจะรับสถานการณ์เวลาแผ่นดินถล่ม ได้ขอบอกไว้นิดหนึ่งคุยไว้หน่อยหนึ่งพระท่านไม่ว่า นี่นิทานนะ พระองค์ไหนใครจะไปทวนถามนะนิทาน บอกไว้นิดหนึ่งบอกท่านหน่อยหนึ่งว่าระวังแผ่นดินถล่มพร้อมกับน้ำมา ตอนนี้ให้ระมัดระวังให้มาก อย่าทำอะไรให้มันเกิดในความประมาท ถ้าน้ำมาด้วยแผ่นดินถล่มด้วยจะอันตรายหนัก แผ่นดินถล่มก็จมตัวน้ำก็ท่วม อย่างนี้ต้องระมัดระวัง แต่ก็ขอบอกว่าแผ่นดินถล่มของไทย จะไม่ถึงประเทศจีน ถ้าปล่อยไปตามสภาพปกติ ไม่ทำอะไรผิดปกติแผ่นดินส่วนนี้นับล้านปียังไม่ถล่ม เว้นไว้แต่ว่าทำอะไรให้หนักเกินปกติ อย่างสร้างสร้างบ้านสร้างเมืองนี่ไม่เป็นไร ถ้าลูกระเบิดไปทิ้งบ่อยๆก็ไม่แน่นักเหมือนกัน รวมความว่าแผ่นดินถล่มในประเทศไทยยังไม่ต้องคิด คิดแต่เพียงว่าให้ทรงตัวความไม่ประมาทไว้ว่าอาจจะพึงมี อาจจะเพิ่งมีเพราะคนสร้างสิ่งต่างๆเกิดให้เกิดขึ้น ก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง ที่มีน้ำหนักสูงเกินไป จุดไหนที่พึงห้ามพระท่านบอกไม่ควรนักธรณีวิทยาเขามี ในเมื่อหมดเรื่องแผ่นดินถล่มก็กลับมาดีกว่า กลับมาไปจังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้ก็เข้าวัดท่าซุงดีกว่า มาเล่านิทานพื้นผืนแผ่นดินไทย มันไม่มีเรื่องจะพูดนี่ ก็พูดกันส่ง นิทานที่ยัง กลับมาที่วัดท่าซุง นิทานนะใครจะเชื่อนะ ก็เข้ามาถึงก็ขอพบภูมิเทวดาคือพระภูมิเจ้าที่ ถ้าถามว่าเทวดามีจริงหรือให้ไปถามพระพุทธเจ้าถ้าสงสัย พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ถ้าใครสงสัยไปถามตรงพระพุทธเจ้าโน่น หมดเรื่องราวกัน ถ้าอาตมาเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะเป็นสาวกสาวกแปลผู้รับฟังต้องเชื่อ เขาถามว่าเชื่อแบบอธิโมกขศรัทธาแล้วมีเหตุมีผล ก็ตอบว่าฝึกทางด้านจิตใจมาแล้ว สามารถสัมผัสนรกได้สวรรค์ได้พรหมโลกได้ อื่นจากนั้นก็ยังได้ แล้วเรื่องอะไรล่ะ จะต้องมาถามกันว่าเห็นเลย ก็ต้องตอบว่าความเป็นอยู่ของคนพูดเวลานี้ อาศัยคนด้วยอาศัยเทวดาด้วยอาศัยพระด้วย เทวดารวมทั้งพรหมด้วยนะ อาศัยหมดทุกอย่าง และต่อไปไม่ช้าไม่นานก็จะตาย ตายแล้วจะไปไหน ถ้าเทวดาช่วยทันก็ไม่ลงนรก ถ้าพระช่วยทันก็ไม่ลงนรก ถ้าพระหรือเทวดาท่านช่วยไม่ทันก็ลงนรกก็หมดเรื่องกันไป นรกมันมีให้ลง เราเผลอเราก็ลงเราไม่เผลอเราก็ไม่ลง แต่ขึ้นอยู่กับกฎของกรรม ทีนี้มาเจอภูมิเทวดา แต่ภูมิเทวดาที่วัดท่าซุงนี่ มีงานไม่หนัก มีหน้าที่รับตามคำสั่งของภูมิ ของกุมภัณฑ์ เพราะว่ามองเดินเข้าไปทางด้านเหนือ เข้าไปที่พระเจ้าพรหมมหาราช ก็เห็นพี่กุมภัณฑ์คนหนึ่งอ้วนตักใหญ่ตึกเหมือนกับพร้อม โตจริงๆนุ่งผ้าหยักรั้ง หน้าตาไม่ยู่ยี่แต่ว่าหน้าตาไม่ยิ้ม นั่งอยู่ บนแท่น ที่เขาตั้งแท่นหินพระเจ้าพรหม นั่งเหยียดขาโชว์เข่าหน่อยๆมีกระบองข้างขวามือ ก็หันเข้าไปถามว่าพี่ชาย เป็นยามหรือ ท่านก็บอกว่าที่วัดเนี่ยเขาให้ให้ผมเป็นยามครับ ผมอยู่ยามอยู่คนเดียวนอกนั้นเขาไม่อยู่ยามเขาอยู่ตามสบาย ก็ถามว่าทำไมไม่เขามาอยู่ยามบ้างล่ะ ท่านก็ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ของผม ถามท่านว่า ทั้งหมด เทวดาชั้นจาตุมราชที่เขตนี้มีเท่าไหร่ ท่านบอกว่าเป็นพันพันคน ก็ถามมาอยู่กันได้ยังไงเป็นพันๆเนี่ย ก็ท่านก็เลยตอบยิ้มยิ้มท่านบอกก็อยู่อย่างเทวดา ก็หมดเรื่องไป ท่านถามว่ามีหน้าที่ถามท่านว่ามีหน้าที่อะไร ท่านตอบว่ามีหน้าที่รักษาเขต เขตนี่ไม่ใช่เขตเฉพาะวัดอย่างเดียวนะ มันยาวออกไปเป็นรัศมีหลายสิบกิโล ถามว่าเขตนี้มีความสำคัญยังไงนะ ยิ่งต้องใช้เทวดาเป็นพัน และสาเขตไกลไปเป็นสิบกิโล ท่านก็ชี้มือลงไปเบื้องล่าง ก็มองตามนิ้วของท่าน ไม่เห็นอะไรเห็นแผ่นดิน ท้าจึงถามว่าพี่อ้วน ชี้ให้ดูแผ่นดินไอ้แผ่นดินตรงนี้ฉันเดินทุกวันนะ ให้พี่อ้วนให้ดูอะไร พี่อ้วนก็บอกว่าดูเลยดินไปหน่อยสิ ด้วยอำนาจเทวานุภาพบรรดาท่านผู้ฟัง สามารถบันดาลให้เห็นสิ่งสีเหลืองพรึบไปหมด มันเหลืองอร่ามคล้ายๆทองร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มบริเวณไม่มีว่างเลย และก็มันมีส่วนซ้อนกันสูงมาก เหมือนกับตั้งกองอิฐ อีกกองมาสูงในอีกกิจกองต่อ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 ไป เป็นผืนใหญ่ แต่ว่าเป็นส่วนลึกมาก ถ้าจะขุดกันจริงๆเทวดาเทวดาไม่พาหนี ก็ต้องขุดกันเป็นกิโล ลึกเป็นกิโลกิโลเมตรนะ แล้วก็ถ้าจะถามว่าเป็นคลองทองคำธรรมชาติเป็นทรายหรืออะไรก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ เป็นทองแท่ง แล้วก็ทองแท่งใหญ่ๆหันก็ไปถามพี่อ้วนพี่อ้วนถามพี่อ้วนว่า ทองแท่งใหญ่ๆเนี่ย มันเดิมทีเดียวเป็นทองแท่งหรือว่าเป็นทองเป็นที่ทองเล็กๆท่านบอกก็มีสองส่วนเป็นทองแท่งใหญ่ๆมาจากเดิมก็ดี บางส่วนก็เป็นทองส่วนย่อยที่เขาทำให้มาเป็นแท่งใหญ่ ก็ถามว่าใครทำ ก็บอกว่าเทวดาเป็นหน้าที่ของเทวดาที่เป็นช่าง จะต้องจัดทำทองให้เป็นแท่งใหญ่ๆจะได้รักษาสบายๆ ก็ถามได้ว่าได้ทองแท่งใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยมันเต็มไปหมด มันกี่แสนตันก็ไม่รู้ ท่านก็ส่ายหน้า บอกพูดทั้งแสนตันก็ยังไม่พอเลย ยังไม่พอกับจำนวนของทอง ถามว่าสมบัติส่วนนี้เมื่อไรจะใช้ได้ ท่านบอกก็ต้องรอไปสิ เมื่อพ้นจากพระพุทธศาสนานี่หมดไปแล้วพระศาสนาพระสมณโคดม ตอนช่วงกลาง จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าก่อนพระศรีอานตรัส ช่วงนั้นก็จะมีพระเจ้าจักรพรรดิอุบัติขึ้นมาในโลก แล้วก็ทองทั้งหมดนี่เขาทองเขาเก็บไว้เพื่อพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ถามได้ว่าถ้าเวลานี้จะขอแบ่งมาใช้บ้างได้ไหม ท่านก็บอกว่าผมมีหน้าที่เพียงแค่เฝ้า มีหน้าที่อย่างเดียวอยู่ยาม อย่างอื่นก็ไม่มีหน้าที่ทำยามก็มีหน้าที่สังเกตการว่าใครจะย่องเมาทองบ้าง นึกใครจะทำอะไรในเขตนี้ ผมรู้หมด ใครทำดีใครทำชั่วพระองค์ไหนประพฤติดีพระองค์ไหนประพฤติชั่วคนที่มาใครประพฤติดีใครประพฤติชั่ว นั่งอยู่นอนอยู่คิดเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรผมรู้หมด ให้ถามว่าพี่อ้วนคนมาหลายคนนะ คนมาหลายคนพี่อ้วนรู้ได้ยังไง แต่ก็บอกว่าอย่าลืมว่าผมเป็นเทวดานะผมไม่ใช่คน เทวดาย่อมมีอารมณ์เป็นทิพย์ <coughs> ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้น อยากจะทราบความเป็นมาของคนภายใน ได้ความเป็นมาของคนภายนอก คนที่กำลังไปและคนที่กำลังมา และคนที่กำลังจะมาพี่อ้วนทราบไหม ถ้าบอกว่าเรื่องเล็กทราบทุกอย่าง ถามอะไรถามได้เลย ใครโกหกท่านบ้างใครพูดจริงบ้างผมบอกได้เลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ไปผมรับอาสา มีอะไรถามผมก็ได้แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ต้องถามผมแล้วมั้ง เพราะว่าท่านท้าวมาราชทั้งสี่อยู่ใกล้ท่านอยู่แล้ว พระท้าวราชเป็นก็เป็นนายผม ท่านถามอะไรท่านบอกอยู่แล้วแต่เพียงว่าทราบถึงว่าเทวดาถ้าไม่ถามก็ไม่บอก อย่างพิเภกพิเภกในเรื่องรามเกียรติ์จริงและไม่จริงก็ไม่ทราบ ที่ไปอยู่กับพระรามเป็นหมอดู พระรามให้ช่วยดูพิเภกก็กราบทูลขอพร ว่าถ้าไม่ถามก็ไม่ทูล ถ้าเรื่องอะไรถามก็บอกเรื่องอะไรไม่ถามก็ไม่บอกเพื่อการรบของพระรามรบกับญาติของวิเภก นี่ก็เหมือนกันท่านพี่ชายยามท่านบอกว่าเทวดานี่ต้องถาม ถ้าไม่ถามถึงแม้ว่าท่านจะรู้เพียงใดก็ไม่บอก แต่บางกรณีที่มีความสำคัญท่านบอกก่อนเหมือนกันถ้ามีความจำเป็น แต่เรื่องธรรมดาธรรมดานี่ท่านไม่บอก ก็ถามท่านต่อไปว่าก็เป็นอันว่าทองทั้งหมด นี่เขาเก็บเพื่อพระเจ้าจักรพรรดิใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ แล้วก็เขตที่อารักขาท่านบอกที่อารักขาไปไกลก็ป้องกันคน ที่คิดจะมานำทองไป ก็ถามว่าถ้ามีคนมาขุดทองแล้วทำพิธีต่างๆท่านยิ้ม ท่านบอกท่านสบายมาก ทำพิธีเมื่อไรผมก็ทำพิธีเมื่อนั้น ถามว่าพิธีของพี่อ้วนมีอะไรท่านก็เลยบอกกระบองนี่ไง ผมจะตีหน้าให้หน้ามืดเทวดาฆ่าคนตายไม่ได้ ตีที่ไรทุพพลภาพทุกที ทั้งหมดเรื่อง ถามว่าตีแรงหรือตีเบาท่านบอกแค่กระทบก็พอแล้ว มันสุดแล้วแต่ใจผมจะนึก ใจผมจะนึกให้เป็นขนาดไหนผมไม่ได้แกล้งเขาแต่เขาแกล้งผม ผมมีหน้าที่เฝ้าผมก็ทำตามหน้าที่ ตามธรรมดาเทวดาไม่โกรธใคร ก็รวมความว่าแค่หน้าประตูบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เจอพี่อ้วนเข้า พี่อ้วนในใจดีแต่ความจริงเห็นว่านานแล้วนะเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นพี่อ้วนแกนั่งตรงนี้ แกยืนยามอยู่ที่เดียว ก็เลยถามว่าพี่อ้วนยืนยามตรงนี้คนมาหลังวัดเห็นเลย ท่านบอกว่าที่ไหนผมก็เห็น <coughs> แล้วเป็นเอาว่าผ่านไป พูดกันมากเสียเวลา ต่อไปก็กลับเข้าที่ กลับเข้าที่ก็พบท่านท้าวมหาราชทั้งสี่คือท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปัก และก็ท้าวทศรถท้าวเวสสุวรรณ เห็นท่านยืนยิ้ม แล้วก็ปู่ย่าตาทวดบิดามารดาก็มากันเต็ม นี่ก็พระท่านก็มา ท่านถามกันว่าจะต้องการรู้อะไรอีก ก็บอกว่าต้องการคุยกันเป็นนิทาน ตอนนี้ไปก็จะเที่ยวแผ่นดินทีละจังหวัด จังหวัดไหนมีทรัพย์สินอะไรบ้างพอที่จะคุยกันได้ แต่ส่วนใดที่คุยไม่ได้ก็ไม่พูด ส่วนใดที่เขาจะเอาได้ก็ไม่พูด แต่ส่วนใดที่เอาไม่ได้จะพูด คำว่าเอาหมายว่าทำลายทรัพย์สินเขาแย่งทรัพย์สินเขา ถ้าเป็นแร่ธาตุ ก็อาจจะพูดได้หรือไม่พูดก็ได้สุดแล้วแต่ท่านจะอนุญาต ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ไปข้าเพิ่งรู้เสียด้วย ว่าใต้วัดท่าซุงนี่นะ นอกจากจะมีทองคำแล้วทองคำนี่ ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติ <coughs> เป็นทองคำที่เขาฝากกันไว้เอามารักษา และก็ไม่ใช่ทองคำจุดเดียวที่เป็นของพระเจ้าจักรพรรดิมีทั่วไป และก็มีอยู่หลายประเทศ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีอยู่หลายประเทศ เพราะพระเจ้าจักรพรรดิเกิดขึ้นแล้วเป็นผู้ครองโลก ชาวโลกทั้งหมดมีพระมหากษัตริย์องค์เดียวที่เป็นใหญ่คือพระเจ้าจักรพรรดิ และพระเจ้าจักรพรรดิก็ปกครองโลกโดยธรรม เวลาที่ใครเขาไม่มีจะกินเขามีจะใช้ พระเจ้าจักรพรรดิก็สั่งขุนคลัง จะไปหาเงินมาจะมาหาทองมาช่วยเลี้ยงเขา ขุนคลังนี่ก็มีทิพจักขุญาณแจ่มใสมาก สามารถเห็นอะไรต่ออะไรได้ตามความตามความต้องการ จึงเดินนำคนไปชี้ตรงนี้บอกว่าตรงนี้ทองคำจงขุดขึ้นมา ท่านี้ก็เป็นเรื่องของเทวดา ถ้าทองคำมากอย่างนี้จะขุดขึ้นมามากๆมันไม่ได้ เขาก็เทวดาจะให้เห็นเฉพาะจุดแผ่แค่คอสมควร ว่าควรนำไปเท่าไรเห็นเท่านั้นนอกจากนั้นเห็นเป็นดินหมด แล้วก็แต่ละคราวถ้ามีความต้องการมีความจำเป็นเขาจะให้ตามความตามตามสมควร นี่เป็นที่จุดหนึ่งจุดเล็กๆก็ถามท่านว่านอกจากนั้นใต้วัดมีแร่อะไรบ้าง ท่านบอกวัดนี้ตั้งอยู่ยนยนยอดภูเขาเหล็ก มีแร่เหล็กมาก แต่ก็อยู่ไม่ลึกแต่เป็นวัดซะแล้วนี่ขุดก็ไม่ได้ <coughs> แต่ค่าก็ไม่สูงไม่คู่ควรกัน แต่ถามได้ว่าถ้าอย่างนั้นจังหวัดอุทัยธานี มีอะไรที่มีความสำคัญบ้าง ท่านก็ตอบว่าแร่ธาตุในจังหวัดอุทัยธานีมีเยอะ แต่ดินแดนที่เพิ่งบอกท่านบอกบอกไม่ได้ ก็อยากจะบอกสถานที่ท่านี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขารู้กันเอง อย่างแรกที่มีความสำคัญแต่ยังไม่นิยมใช้อย่างยูเรเนียม อย่างนี้ไปหลังอุทัยธานีก็มี ถ้าแร่ดีบุกแร่ต่างๆที่เพิ่งใช้มีแต่ว่าไม่มากนัก แต่ว่าแร่ยูเรเนียมมีเป็นหลายชั้น มีหลายชั้นด้วยกันชั้นบนชั้นล่างชั้นต่อๆไปมีเยอะฮะ ดูแลมีเยอะมีกลุ่มหนึ่งมีกี่กลุ่มเนาะ ท่านบอกว่าเอากลุ่มใหญ่ๆจริงๆมีอยู่สามกลุ่ม ในเขตปลายทางในป่าของสามอำเภอ ท่านก็ไม่บอกท่านห้ามบอกอำเภอ ที่แรกคิดจะบอกว่าไปปลายจะไม่เป็นไรแต่บอกเป็นหน้าที่ของเขา ของเราเป็นเรื่องของนิทานจริงหรือไม่จริงใครก็ตำหนิกันไม่ได้ รวมความว่าแร่สำคัญนอกจากยูเรเนียม อ้าว มองไปมองมาจังหวัดอุทัยธานีนี่มีแร่ทอง มีฮะคิดว่าจะไม่มี มีที่ไหนอีกอำเภอหนึ่งถึงก็ไม่ไกลจากยูเรเนียมนัก มีกลุ่มทองคำแต่ไม่มาก ถ้าทำแบบอุตสาหกรรมเป็นเป็นอะไรเนาะเป็นโรงงานที่เขาขุดนะ เป็นเหมืองแบบนั้น ก็พอได้แต่ถ้าว่าต้องอดทน แต่จะแต่ว่าท่านบอกว่าต้องใช้เวลานานอย่าเพิ่งทำ ถ้าทำทองคำเวลานี้ที่จังหวัดอุทัยธานีนะขาดทุน ต้องรอเมื่อถึงเวลาสมควร คำว่าเวลาสมควรก็บรรดาท่านผู้บริษัทดูเรื่องของน้ำมัน เรื่องของน้ำมันนี่รู้เรื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่ว่าเทวดาท่านยืนยันว่าต้องพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไปขอร้องท่านยังไงท่านก็ยอมรับไม่ได้ก็เป็นอันว่าต้องถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในเรื่องทองคำนี้พระท่านไม่บอกเวลาเอาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า มองดูเวลาเหลือแค่ยี่สิบวินาทีก็หมดเวลาขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี